ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็ไปอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV ฮะอยู่กันในเกม Defense of the Ancient หรือว่า Dota ทูนะฮะหรือเรียกกันอีกอย่างนึงว่าเกมนาเกลือแม่งมีแต่เกลือไอสัตว์เอ้ยก็ตอนนี้นะฮะก็มีเป็นทางด้านของกล่องขั้นใหม่เข้ามานะฮะก็คือ Immortal นะครับนะกล่องขั้นสามนะครับนะอย่างที่หลายต่อหลายคนเนี่ยเคยได้ยินจากบาบูมไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆว่ามันมีกล่องขั้นหนึ่งกล่องขั้นสองแล้วก็กล่องขั้นสามนะฮะซึ่งไอ้เจ้ากล่องขั้นหนึ่งกับสองเนี่ยบาบูมก็เปิดไปแล้วนะครับในในคลิปคลิปเก่าๆนะฮะแต่มาตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตไปทางด้านของกล่องขั้นสามมานี่เห็นไหมกล่องขั้นสาม โอเคเดี๋ยวเรากดเข้ากันไปดูกันดีกว่านะครับนี่เลยเย็ดแค่ แต่ละอันที่มาอลังการจริงๆไอ้สัตว์เลยโอเคครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับนะ Immortal นะครับนะสำหรับ Immortal ขั้นสามนะครับก็หลายต่อหลายคนนะครับก็คงจะรู้กันแล้วนะครับเพราะว่าบาบูมเคยบอกไว้แล้วว่า Immortal ของแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นเซตนะครับนะมันมาเป็นแต่ละชิ้นส่วนนะครับนะบางตัวก็มาเป็นส่วนหัวบางตัวก็มาเป็นส่วนเอ่อชุดเกราะนะฮะบางตัวก็มาเป็นส่วนข้อมือนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลง skill ในเกมทั้งหมดเลยนะครับมาเปลี่ยนแปลง effect skill นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกล่องที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นทางแรกของตัวแรกกันแล้วกันนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยครับ Winter Wyvern นะฮะก็ส่วนที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นส่วนหัวนะครับสำหรับ Wyvern นะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนกับถักเปีย <laughs> แหมเอ้ยแหมมังกรถักเปียนะครับก็ถือว่าสวยดีนะฮะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Legion Commander นะฮะ Legion Commander นะครับสิ่งที่เป็น Immortal ก็คือส่วนหน้ากากของเขานะฮะก็ถือว่าทำมาได้สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Legion Commander ก็ถือว่าเท่มากๆนะฮะยิ่งถ้าว่าผมได้มันมาเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่เป็นทางด้านของ Arcana เนี่ยเนี่ยผมใส่ตอนนี้ผมใส่เป็นเซตนี้อยู่นะฮะถ้าว่าเอา Immortal ส่วนหัวเนี่ยเข้ามาใส่นะครับก็เป็นอะไรที่แบบยึดเคโอ้ย ไอสัตว์ไม่โคตรจะเท่เลย <laughs> นี่แหละเซตที่กูรอคอยแล้วก็สำหรับตัวต่อไปนะฮะก็คือ Viper ครับ Viper นะฮะ Viper นี่เห็นไหมฮะโอ้ยส่วนที่อัปเดตเข้ามาก็คือส่วนหัวนะครับจะเป็นหน้ากากพิษนะฮะเพราะว่าตัวนี้ในเกมมันก็ขึ้นชื่อเรื่องการปล่อยพิษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่หน้ากากก็แบบออกมาเป็นแนวพิษๆหน่อยนะฮะและที่สำคัญนะครับไอ้เจ้า Viper ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีเซตมาก่อนด้วยนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็น Immortal ชิ้นแรกและก็เป็นเซตชิ้นแรกของมันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่น่าเก็บสะสมนะฮะสำหรับตัวต่อไปก็คือ Weaver นะฮะ Weaver ส่วนที่อัปเดตเข้ามาก็คือ Immortal ส่วนหัวนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบเป็นงอนเป็นงอนนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี อยู่ <laughs> ตัวต่อไปนะฮะ Spectre ครับโอ้ยอันนี้นี่ของจริงของจริงแม่งเท่เยี่ยเยี่ยดูฮะผู้ชมฮะก็จะเป็นชุดกล่องของเขานะครับตรงกลางก็จะมีเป็นเหมือนกับเอ่อออร่าความมืดมิดนะฮะ มันช่างอลังการงานสร้างจริงๆตัวต่อไปนะฮะก็คือ Sand King นะครับนะ Sand King Immortal ที่อัปเดตเข้ามาของ Sand King ก็คือตรงมือเขานะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นมือเหมือนกับเป็นมือจะงอยของเขานะฮะจะงอยหนามนะครับซึ่งจะมีหลายชั้นมากนะครับทำมาได้สวยงามดีนะฮะแล้วก็จะมีคริสตัลอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะฮะก็จะเป็นมือแบบโป่งๆนะครับแล้วก็จะมีหนามเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นแมงป่องสายพันธุ์ใหม่นะฮะสวยดีนะฮะสวยดีสำหรับรางวัลต่อไปก็คือรางวัลพิเศษหายากนะฮะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้หลายคนจะงงนะครับว่ามันคืออะไรมันคือมันคือมันคือลูกอะไรนะฮะจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฮีโร่หรือว่านกส่งของหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามันก็คือเลเวลหนังสือห้าสิบเลเวลนะฮะปกติตอนนี้เนี่ยบาบูมีเลเวลทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบหกซึ่งในแต่ละเลเวลของหนังสือเนี่ยบาบูมก็จะได้กล่องนะครับจะได้ของรางวัลไม่เหมือนกันนะฮะถ้าว่าบาบูมได้เป็นทางด้านของห้าสิบเลเวลมาเนี่ยบาบูมก็จะอัพขึ้นไปอีกห้าสิบเลเวลนะครับก็จะได้ของรางวัลต่างๆอีกมากมายซึ่งไอ้เจ้าห้าสิบเลเวลเนี่ยเดี๋ยวบาบูมจะให้ดูเป็นทางด้านของราคามันละกันนะครับนะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นทางด้านของสั่งซื้อเลเวล Battle Pass นะครับหรือว่าสั่งซื้อเลเวลหนังสือนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีแต่เป็นทางด้านของยี่สิบสี่เลเวลนะครับนะถ้าว่ารวมกันเนี่ยก็จะได้เป็นทั้งหมดสี่สิบแปดเลเวลขาดอยู่สองเลเวลแต่ว่าเราตีว่ามันเป็นห้าสิบเลเวลไปเลยละกันนะครับก็ถ้าว่าเราสั่งซื้อจำนวนสองชิ้นนะฮะห้าสิบเลเวลนะครับหรือว่าสี่สิบแปดเลเวลเนี่ยเราก็จะต้องเสียเงินเป็นจำนวนหกร้อยแปดสิบสองบาทซึ่งแน่นอนครับมึงเปิดได้รางวัลหายากเนี่ยไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าลูกเพิ่มเลเวลเนี่ยถ้าว่าเปิดได้สองอันก็รวมกันนี่ก็เป็นพันแล้วนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มค่าเยี่ยๆนะครับสำหรับกล่องอันนี้นะฮะตัวต่อไปนะฮะก็เป็นรางวัลพิเศษหายากมากนะฮะตะโกนมาแบบโคตรอลังการนะครับแต่ว่าแม่งก็คือวีเวอร์อันเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> แค่เปลี่ยนจากสีธรรมดามาเป็นสีทองกันนั่นเองนะครับนี่มันโคตรของโคตรของโคตรของโคตรย้อมแมวเลยไอ้สัตว์ก็ถือว่าเกมนี้นะฮะยิ่งสีทองนะครับยิ่งมีออร่ายิ่งแพงนะครับเพราะฉะนั้นนี่กูเอาหมดไอ้สัตว์แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องได้ในคลิปนี้ <laughs> ไม่ว่ายังไงก็ต้องได้นั่นก็คือนี่เลยครับรางวัลหายากที่สุดดาบสเวน <laughs> This is aura This is ความรวยก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็ขอพูดเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะก็บ่าวบูมก็กลับมาจากงาน NVIDIA หาดใหญ่แล้วนะครับน้องๆเนี่ยไปงานกันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันหลากหลายนะครับว่ากล่องขั้นสามเนี่ยขอให้พี่บูมได้สเวนนะครับขอให้พี่บูมได้ดาบสเวนเพราะฉะนั้นนี่ผมรู้สึกว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีกำลังใจสำหรับผมมากเลยนะฮะยังไงมันก็ต้องมายังไงมันก็ต้องมากล่องทั้งหมดยี่สิบแปดกล่องกูจะเปิดแล้วนะ สเวนกูไปก่อนเลยสัตว์เฮ้ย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  คุยไม่เป็นไรถือว่าชิ้นแรกชิ้นแรกนะฮะชิ้นแรกผมไม่คิดอะไรมากแล้วครับชิวๆชิวๆยังเหลือตั้งยี่สิบเจ็ดกล่องแล้วเพราะฉะนั้นนี่นี่นี่เลยเปิดเรื่อยๆเลยชิวๆครับชิวๆโอ้สบายสบายแต่สเวนไปก่อนเลยสัตว์มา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 เฮ้ยมาหน่อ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 ยมามาโอ้โห ห้าขวบมึงเอ้ยเปิดครับเปิด เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเป็นคนเรื่อยๆสบายสบายชิวๆชิวๆชิวๆไปชิวๆดาบสเวนมาเลยดาบสเวนดาบสเวนโอ้ย ดอกเอ้ยดอกเอ้ยดอกเอ้ยดอกเฮ้เฮ้เฮ้มาเถอะลูกลูกมาลูกมานะลูกนะมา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  มันมันมันติดมันติดอยู่ในอกมันมันมันไอ้ไอ้ไอ้มึงเปิดอีกชิ้นแม่งเลยมามึงมามามาแล้วของแลจ๋าโอ้ยสเวนสเวนอย่าอย่า โอ้โหไอ้เหี้ย นี่กระจิตกระใจนี่คือรอบแรกนี่ไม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 ่ อายอาย เอาละครับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่ารอบแรกเดี๋ยวเราได้ไอ้เจ้าหกตัวหน้าหมดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยของจริงแล้วของจริงนะของจริงกดแม่งเลยไอ้สัตว์มา เฮ้ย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 ถ้าเรากดข้ามไปไงวะกดข้ามกดข้ามเลย คนมันอยากได้มันรีบร้อน เก็บกล้วยกล้วยเก็บพวกกล้วยเหยียดแม่กล้วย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 ตั้งเป้หัวตะก้องหัวตะฮีโร่เหยียดแม่ไอ้ผู้พัฒนาเกมไอ้กล้วยไอ้กล้วย กำลังใจพี่เพชรเลย ไม่ได้จะกินดอ โอ้ยเหี้ยไอ้กล้วยเกมกล้วยกล้วยเหยียดแม่ ว้า กูขอร้อง มาเถอะ มา มาหากูโอ้โหไม่ไม่ไม่ อ้า ไอ้เหี้ย กูขอละกูโอ้ โอ๊ยมามามา มา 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 ทำไมทำกับกูอย่างนี้วะไอ้เหี้ยทำไมวะอย่างน้อยหายากสักชิ้นก็ได้ ลูกแก้วเลเวลก็ได้ ไม่ใช่ไม่โผล่เหี้ยอะไรเลยแบบนี้ มันไม่ใช่ไอ้สัตว์มาเลย เข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาเลยสัตว์ มา เหี้ย บินหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์กดเปิดแม่งเลยมามามาคือ ไม่ใช่อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ไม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 ่มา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  นี่ก็เห็นกันอยู่เนี่ยว่าเกมมันโกงกูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สามชิ้นนะ คุย เกมคุยคุย เกมพวกคุยทั้งเป้ มึงเล่ มึงเล่เห็นไหม เกมไม่ได้มันจะกล้วยในตึกกระดานนี่เห็นไหม มึงเล่มึงเล่มึงเล่ กูละคำเย็นแม่ มึงดูดวงกูดิมึงดูเย็นแม่หนึ่งกล่องสุดท้ายมึงดูมึงดูมึงแล่นะมึงแล่นะมึงแล่ดีๆนะดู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  อ่ะอ่ะอ่ะ สำหรับวันนี้ผมบาบูราไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าครับแม่ คำที่ไม่เห็นแม่สำหรับคลิปนี้ก็ เจ๊งเสียซ่า